สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันนะคะว่าใครหรือลัคนาราศีใดที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ และก็เหมือนเช่นเคยเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับสามนะเราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีมีทั้งหมดหกลัคนาราศีด้วยกันเราไปเช็คพร้อมๆกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาปีหกห้านี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและดาวพระราหูโคจรได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะการที่ดาวประจำตัวของเราเป็นเทวีโชคนั่นก็มีความหมายว่าได้โชคมาง่ายๆไม่ต้องพยายามมากและเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขวันเดือนปีเกิดนะคะหรือว่าเลขประจำเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขเบอร์โทรศัพท์ประมาณนี้นะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณที่คุณมีเกณฑ์ใช้ในในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั้นพอดีหรือว่าระยะเวลาช่วงช่วงนั้นพอดีสามารถนำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้เช่นเดียวกันค่ะไม่พอเท่านั้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดาวพระพฤหัสนะคะซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณนั่นเองค่ะได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะแม้ว่าในขณะนี้ดาวพระพฤหัสจะโคจรถอยหลังโคจรพักองศาตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หกห้า ที่ผ่านมาแต่คุณไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพราะอย่างไรก็ตามก็ยังมีความเข้มแข็งคือเป็นเกษตราธิบดีอยู่นั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งคำว่าปุตตะนั้นก็หมายถึงโชคลาภเช่นเดียวกัน ปุตตะหมายถึงเงินใหม่ๆ ปุตตะหมายถึงช่องทางใหม่ๆ การที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่ในเรือนปุตตะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวารนะคะ ใครที่มีลูกหลานนะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกหลาน หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของความภาคภูมิใจที่ลูกหลานนำมาสู่คุณนะคะหรือใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าอาจจะมีลูกน้องบริวารที่คอยเกื้อกูล คอยช่วยเหลืองานดีเป็นไม้เป็นมือให้กับคุณได้ คุณอาจจะได้รับพนักงานใหม่เข้ามาในระยะนี้พอดีแล้วเขาก็ทำงานได้ถูกใจคุณ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภจากบุตรบริวารเช่นเดียวกันนะคะยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพันธุเข้ามายังเรือนปุตตะแล้ว เลขบ้านเลขรถมีโอกาสนำโชคนำชัยมาสู่คุณค่ะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมและต้องข้องเกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถในช่วงนี้ อย่างเช่นคุณต้องนำรถไปซ่อม อย่างเช่นคุณต้องรีโนเวทบ้าน คุณซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้ามาในบ้าน ต้องต่อเติมต้องซ่อมแซม ลักษณะนี้ก็นำตัวเลขที่เกี่ยวกับบ้าน ที่อยู่อาศัยสำนักงานออฟฟิศหรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับรถคันนั้นๆ มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ ทำไมต้องพูดถึงการซ่อมแซม เพราะดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนพันธุนั่นเองค่ะ ลักษณะของรถที่ต้องนำไปซ่อม ลักษณะของบ้านที่ต้องต่อเติม ที่มันชำรุดเสียหายต้องซ่อมแซม อันนี้มีโอกาสนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณนั่นเองนะคะยังไม่หมดเท่านั้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวพระพุธเองซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ได้ทำการโคจรเล็งลัคนาเกิดของคุณ ซึ่งดาวพระพุธนั้นได้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยค่ะ คือเป็นราชาโชคและเป็นมหาจักร ดาวพระพุธคือดาวปุตตะ ปุตตะคือโชคลาภเล็ก โชคลาภเล็กเล็งลัคนา มีโอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภอย่างแน่นอนสำหรับชาวกุมนะคะ ถือว่าจังหวะการโคจรของดวงดาวหลายๆดวงนั้น เอื้อประโยชน์ต่อคุณได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และก็อยากจะให้มีโชคมีลาภกันทุกคนกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ